เช่ดชายม,ม,มั้ไมายมาไมายเไมกเซ็ๆมีไม้ทองคำนเนาะน่าทานเซ็กซ์นั่นแหละเอ๊ะข่าววันอ่ะทองแค่นี้วันหนึ่งโล่โลโลโล่หัวที チームフー,ー部ッ部ーッ。